ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ เราอยู่ในเกม Terraria นะฮะ
เออวันนี้ก็อยู่
เราจะอยู่กับพี่ต่อนะฮะ พี่ต่อ
ซึ่งห่างหายกันมาเป็นชาติหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วเราก็อยู่กับน้องน้ำนะฮะ นี่ซับดูซับดูซับดูเราจะมาฆ่าบอสสองตัวนะฮะ
ครับผม โอ้เอ้า
เออทำไมต้องเป็นมาถึงบอสตัวนี้เลยเหรอโอ้โห
ตาย
ใครตาย น้ำตายเหรอ
ของแล้วเล่น Terraria ไม่เก่งนะครับ ก็ต้องขออภัยกันกล้วยนะครับอันกล้วยนะกินกล้วยอยู่บนหลังคา
นะฮะเราเป็นหน่วยซับดูดนะ
ตกลงมาเห็น
เห็นยามอง เฮ้ยเราต้อง
ไม่ตกลงมาทายาปอง
เล่นกิจกรรมกล้วย
ทาห้ากล่องก็ไม่หายไม่ใช่แล้ว
กล้วย
โอ
พี่ต่อช่วย
้
กล้วย
กันซับดูดหน่อย
กำลังช่วยซับดูดอยู่
มันจะตอนเช้าแล้วพี่ต่อ
เออ
จะเช้าแล้วเหรอ
ทำไมมันเช้าเร็วจัง
น้ำถ้าไม่ไหวก็ใช้ปืนดิใช้ปืน
เดี๋ยวนะจะเช้าเหรอนี่เพิ่งเที่ยงคืนเองนะ
หวี ไม่ใช่แล้วนี่มันโลกจริง
<laughs> โอ้ โอ้โอ้ซับดูดซับดูด
ครับปูครับ
ซุปเปอร์ต้อยเฮือ
เลือดเหลือเท่าไหร่เลือดเหลือเท่าไหร่
เฮือซับดูด
พี่ต่อเลือดเหลือเท่าไหร่
ยังไม่รู้เลยตอนนี้ยัง500เต็มอยู่
ดู เป็นไงอาวุธดีไหม
โคตรดีแต่ตอนนี้จะตายเอาเพราะแม่งเนี่ยโอ้โห
เออ
น้ำใช้ปืนดิปืน
น้ำเดี๋ยวพี่จะแก้แค้นให้
ปาโลมา
ผมใช้อยู่ผมมันมีปืนหนึ่งอ่ะมันเหมือนแบบไอ้ที่มันเหมือนแบบ
นี้เราต้องมาทำธุรกิจขายของกันนะคะ
หน้าไม้อ่ะพี่ มันเหมือนแบบหน้าไม้อ่ะแต่ผมไม่มีลูกธนู
โอ้
อ๋อไอหน้าไม้นั่นเหรอ ไม่ดีไม่ดี
วันนี้เราจะมาฆ่าบอสแล้วประมาณกี่ตัวฆ่าบอสหมู่อะ
สักประมาณ5ตัวเหรอเราจะมาฆ่าบอสตระกูลเหล็ก3ตัวให้ดูกันนะ
โอ้โอ้
โอ้ยเฮ้ยโคตรโหดอาวุธ
โอ้
ของนนท์อะ
นะเราจะใช้ไอ้นี่กันนะ
เออ
โอเค mission ได้ complete
Mission complete นะฮะหลังจากเราแบบว่ากำลังจะตายกันนะครับ
แต่ผมตาย ตายแล้วนะครับ
ขอตัดคลิปสักครู่นะฮะเราจะเสกบอสอีกตัวหนึ่ง
ต้องพอ
ตอนนี้ฆ่ากันเองบอสอ่อนๆ
ฮะ
บอสลูกตาเดียวอะฆ่าเอง
อ๋อ ไหนวะ
ตา
อืมทำไม เออ
อันเนี้ยช่วยกันฆ่า
อืม อืม เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ๋อไอ้บอสอย่างนั้น
บอสลูกตาสองลูกตาไง
บอสตาคู่
เก่งนะ
ตอนนั้น
ด้วยพลังแห่งคนไทยจงยิงออกไปเฟรมไคเซอร์
เล่นเล่นใน ตอนนั้นเล่นแบบในโทรศัพท์อ่ะมันจะเป็นแบบเส้นอย่างนี้แหละแต่ไม่มีลูกตา
มันบั๊กเลยมันบั๊ก
โอ้
โอ้ฝนตกซะด้วยนะเนี่ยเอ้ย
ทำอะไรอ่ะ โอ้เป็นบรรยากาศให้เรา
โอ้ยโคตรดีเลย โอ้
เอาเป็นยิงมัวแล้ว
บอสนี่เลือดลดโคตรเร็วเลย
เฮ้ยได้พลังแห่งเคี้ยวเพื่อ
โดยพลังแห่งคุย
เฮ้ยเราก็โง่ตั้งนานทำไมไม่ใช้ซับดูดวะเพื่อ
ครับคุย
เดี๋ยวบอสต่อไปเป็นบอส skeleton ใช่ไหม
ใช่
เอาเหรอเอาจริงเหรอ
สงสัยถ้าบอส skeleton ต้องตัดคลิปแล้ว เพราะว่าไม่มีที่เสกเดี๋ยวไปหาก่อน
รู้สึกว่านนท์จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่อง
ไม่เคยลง
Terraria ไปแล้ว
นะฮะดับไปอีกหัวหนึ่ง
เฮ้ยฝนตกเยี่ยมเฮ้ยชอบ
ดับไปสองหัว โอ้โด
เอ้ย
บรรยากาศของ Terraria เวลาฝนตกนะ
เออใช่แม่งพื้นข้างหลังก็ดำ
โอ้ยของเต็ม
เฮ้ยน้อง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 น้ำดูดีๆนะดูมาดูตัวพี่กันมาดูตัวพี่กันเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู นะฝนตกแค่อะฝนตกมันก็ต้องมีสิ่งนี้นะคะ
ไม่ใช่ละเอ้ยเอายา
อ่
สาย
ฮิวไป
า
ลง
ยาฮิว
เอ้ยเฮ้ยพี่ดูเวลาผมบินดิเออไม่งคนเข้าอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออว่ะ
มีคนเข้าอ่ะ
โอ้ซอมบี้ใส่
เอ้ยผมคือซานตาคลอส เอเวลาแล้วพี่ดีนะอุ้ยอันนั้น
เมื่อกี้นนท์ช่วย
เฮ้ย
โดเรมอน
ฆ่าบอสสองตาใช่ไหมเดี๋ยวคราวนี้จะให้ฆ่ากันเองนะ
skill ครับ ฮะให้เราสองคนเนี่ยนะ เฮ้ยงั้นขอจัดของแบบ
ไม่ทันแล้วนนท์เสกออกมาแล้ว เอาไปผมจะช่วยยิงนิดหน่อยนะ
ไปไม่ได้เอาไปด้วยพลังแห่ง พระไตรปิฎกเอ้ยไม่ใช่
เราก็รอไอ้สองคนนี้ฆ่ากันไปนะ
รีไซเบอร์ พลังของฮัมเมอร์
ทำไมมันไล่นนท์วะมันน่าจะไล่พี่ต่อ
ไม่รู้ก็นนท์เป็นคนเสกเนี่ยเหรอ
ใช่จะได้คอนเซ็ปต์
เดี๋ยวนะพี่มีคำถามแล้วทำไมมันต้องไล่พี่ด้วย
ไล่พี่ตรงไหนมันไล่นนท์ชัดๆเลย
ไม่ใช่ที่นนท์บอกว่าทำไมมันถึงไม่ไล่พี่ เฮ้ยเดี๋ยวน้องจัดการด้านนั้นเดี๋ยวพี่จัดการด้านนี้
เรารอนะ
จะเอาลูกตุ้มไหมเอาลูกตุ้มไหมแทงตาแตก
ตุ่มมันแทบไม่สะกิดผิวมันเลย
อืม
ใช้ปืนเดี๋ยวนะพี่ว่า
ใช่ถ้าไอ้ตัวนี้ต้องใช้ปืนแนะนำ หรือก็ใช้ดาบไอ้นี่เพื่อ
จะตายแล้วอ่ะ
โอ้ยูสปินแล้วครับยูสปินครับ
บอกแล้วน้ำจะตาย
จงปลดปล่อยจงออกมาจงอะไรได้ด้วยพลังแห่ง พระไททันเพื่อ ตึนตื้อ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 
อิสกอเลบิซิโซ
โอ้
ซี
โอ้
ไอพี่
ทำไมหน้าจอมันชอบพับไปเองฮะ
ดูดีๆดิแม่งมีอะไรตรงกลางแม่งโผล่เลย
รอกันต่อไปรีบๆฆ่าแล้วกัน
ด้วยพลังแห่งคนไทย
โอ้จัดการได้หนึ่งหัวแล้วนั่นเราก็เป็นหน้าที่ของพวกเขาแล้ว
โอเคเอา
ด้วยพลังทั้งหมด
เออ แม่งสะกิดแค่ปลายตุ่มไม่
ไหนแกอยู่ไหน
เอ้า
เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้น้องน้ำเพื่อ อะไรอะไรจะคิดมาบวกเหรอเพื่อ
มันวนบวกมันวนบวก รีบจัด การแน่
พี่ดูชื่อในสกาย
มายังมันยังอยู่วะ
มันล่อนนเนี่ย
แล้วนนท์ มันไม่ทันแล้วนนท์พี่ตกลงมาในหลุมพรางละ
นฆ่ามันแล้วเนี่ย
พรางละโอเค ไม่พี่ตกหลุมไง เฮ้ยพี่ลืมวิธีการบินไปแล้วอ่ะใน Terraria กดค้างอะ
ไม่มั้งไม่กดค้างก็ได้
นั้นเจอกันต่อไปบอสโครงกะโหลกนะฮะ
เอ้าทำไมได้ทำไม
กลับมาอีกครั้งนะฮะเราจะมาฆ่าบอสมูดูกัน เพราะว่าหาที่เสกโครงกระดูกไม่ได้นะฮะ
นะ
ก็ขออภัยด้วยนะฮะ นะฮะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอปักคอตรงนี้ก่อน
เอ้า ทำไมมันโยนไม่ได้วะ
ได้ละ
อ๋อมันต้องลึกกว่านี้หรือเปล่า ไหนดูหน่อยสิ ลองตรงนี้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วทำไมมันเสกไม่ได้
เตรียมเอาของหนัก
โอ้ โอ้
ไอ้ไกด์อยู่ไหนไกด์
ทำไมอ่ะ
กิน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 
ไปเหรอ
ไอ้ไกด์ไอ้ตอนแรกมันไม่อยู่อ่ะมันก็เลยเสกไม่ได้
นี่ไงพี่มีอยู่ในตัวแป๊บนึง มีตัวมันอยู่ในตัวมาหา
ไม่ใช่ NPC มันอ่ะ NPC อ่ะ
เอ้ามันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นี่ปะ
มันต้องใช้ไกด์สังเวยไง เอาผิดพลาด
โอ้
นั้นตัดคลิปใหม่ตัดคลิปใหม่ กลับมาอีกครั้งนะฮะวันนี้เฟลเยอะมาก
มาแล้วเหรอ
อย่ายิงอย่ายิงออกไปออกไป
ตัวนี้ว่าบอสอ่ะ
เออ
เอาไม่ใช่เอาน้ำลงมาเลยน้ำ เรารอน้ำนะฮะ
ดูจากเสียงสภาพของเกมแล้วก็ใกล้จะถึงจุดสุด
ชาติหน้าผ่าไป
เอาเฮ้ยมาตรงนี้อ่ะกินยาฮิวกินยาฮิว
ยอดแล้ว
แม่เลื่อน100แล้วไม่ใช่เหรอ
ใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะ
เลื่อน 100
เอานะ 3 2 1เอา พี่ต่อโยนมาให้นนท์โยนมาให้นนท์
ฮะ โยนอะไรอะ
ไอ้บูดูอะ ตุ๊กตาบูดูนะเอามา
ที่เนี่ยนะ
ตุ๊กตาคน NPC แหละ พูดง่าย
นั้นออกไปออกไปห่างๆ
โอเค
โอ้ย้
โอ
นี่แม่งมันมาแล้วฮะมันมาแล้ว
เออ ไหนอยู่ไหน
ด้านไหนด้านไหนด้านไหน
ๆโอ้โห ว่าแล้วไงว่าแล้วไง
เอ้ยมันอยู่ด้านนั้นน่ะ
เฮ้ยด้านนั้นนะ แต่ว่าอยากเห็นหน้าตาโอ้โห
นะบอส
นนนี่นนอัญเชิญตัวอะไรออกมา
โอ้ยตกลาวา
เฮียนะ
โคตรน่ากลัวเฮ้ย
บอสนรกนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮียนะ
ถ้าฆ่าแล้วจะได้รางวัล
เฮียน่ากลัว
เฮ้ยกูพยายามช่วยโอ้ช่วย
บอกเลยน่ากลัวสัส
นี่
ด้วย
ๆบอกเลยน่ากลัวสัส
แค่เนี้ยตายละ บอกแล้วว่าห่วย
ๆบอกเลยว่าน่ากลัวสัสๆอ่ะ
ใครจะเอาของเข้าไป
เฮ้ยช่วยด้วยเออ
เราเอา
บอกเลยว่าน่ากลัวสัสๆอ่ะใช่ไหม
ตกลงตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว จีอีกครั้ง
โคตรอ่อน อ่อนกับลูกตาอีกอะอ่อนกับลูกตา
ก็อ่อน อ่อนอยู่แต่แม่งน่าเกลียดชิบหาย
เออแต่น่าเกลียดนะจริงๆโคตรน่าเกลียดอ่ะ
เออแม่งโผล่มาตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
ไม่มันเหมือนในเนี่ยเคยเห็นต้นนรกว่าที่
เฮ้ยพี่ต่ออ่ะ
นรกของจริงนะไอ้ต้นแล้วที่คนเขาจะให้ปีนนะคล้ายๆกันนั้น
เอ้ยพี่ต่อเห็นไหม
นิ้ว
นี่ ค้อน ไป
เจ๋ง
พี่ขอเพิ่มเลือดในเป็น 500
ที่อัดคลิปอยู่มันเนี่ย
เลือดอ่ะ มันไม่ได้ไปหาดอกไม้มานะฮะเราก็ทำการฆ่าบอสไปแล้วนะฮะ ก็ขอจบการถ่ายทำคลิปเพียงเท่านี้ฮะ
ครับ